แกงแกงอะไรนี่ ฮะเขียวหวานเนาะหมูหรือเนื้อน่ะ เขียวหวานหมูนะ แล้วนู่นน่ะกระทะนู่นน่ะ ฮะ กะหล่ำเนาะ เออ กำลังผัดกะหล่ำ เด็กๆกำลังช่วยกันทำกับข้าว
ผู้ปลาจะแม่น ที่หน่อยหมูรสชาติเย็นมันนี้
เออ อาหารที่ชาวบ้านนำมาถวาย สังฆทาน เป็นจำนวนมาก ผู้คนมากันเยอะแยะ
โอ้ยเขาเก็บไว้ เอาอย่างเลย ใส่ก็ปลาทอด
เด็กคนนี้ก็แจ๋ว
ไปโจมมาเลยนะจับไปเอาไปเก็บใส่
ชาวบ้านกำลังทำบุญ
กับคณะกรรมการเพิ่นตกลงกับว่ามัน หลังจากนั้นแล้วการไฟฟ้าเพิ่นแจ้งมา เพิ่นกับว่าสิเฮ็ดไฟ ก็เลยปรับเปลี่ยนบ่ได้พออยากแม่โยมอ่าตอนนี้ก็ได้ไปอ่าขอเครื่องปั่นไฟเพิ่นมาปั่นเพื่อบรรเทาความร้อนนะคำว่าบุญบุญนี้บ่มีไผปั่นแจกบ่ฮอนแยกออกใดคือจังไม่พากลาง คือกันเพิ่นเฮากินข้าวเฮากินเฮากะอิ่มบ่ฮอนไปอิ่มท้องเขาพุ่นผู้บ่กินผู้เพิ่นทำเพิ่นจังใดผู้เพิ่นไปเพิ่นจังฮอดบุญก็เป็นเช่นนั้นให้จำไว้อย่าสลงพอญาติแม่โยมเฮาไปแสวงบุญบ้านใด บางอาจสิเคยมาแล้ว ที่ยังบ่ทันเคยมาพอญาติแม่โยมอ่ามาบัดนี้เป็นจังไดวัดบ้านผักบุ้งนะมันปรับเปลี่ยนไปแนวใดให้สังเกตเบิ่งเอาเด้อนะแม่โยมได้มารวมบุญรวมกุศลในกันในครั้งนี้ นะซึ่งอ่าอีกบ่โดนกสิได้เวลาทำพิธีทางพระพุทธศาสนา นะสำหรับออกตนญาติโยมที่มา ทางด้านกุฏิหลัง แม่โยมแล้วหากก็สร้างแล้วนะอาจจะไปเยี่ยมไปชมทางพุทธก็ได้นะท่านกุฏิหลังใหม่ก็มีรองรับสายท่านจากสถานญาติโยมคือกันนะเตรียมสถานที่ต้อนรับไปคือกันแต่ว่าทางนี้ที่จริงคันไฟบ่ดับแห่งแต่เย็นสบายพอญาติแม่โยมนะแห่งแต่อากาศเย็นอ่านั่งอยู่ในเต็นท์ก็ได้นะแต่ขอนิมนต์ครูบาอาจารย์เด้อผู้ที่มา นิมนต์ทางตามทยาก่อนตั้งที่ใดเริ่มพิธีทางพระพุทธศาสนา อ่าซึ่งก็อีกบ่โดนแต่หวังว่าคงสิได้เริ่มอ่าพิธีนะซึ่งตอนนี้ญาติโยมกำลังทะล่องย่อยหลั่งไหลกันมารวมบุญรวมกุศล ตอนนี้พ่อญาติแม่โยมวัดบ้านผักบุ้งเพิ่นกำลังสร้างพระธาตุเจดีย์แปดอรหันต์เก้ายอดนะซึ่งเพิ่นสร้างเสร็จแล้วเพิ่นก็สิได้อัญเชิญพระบรมสารีริกแล้วเสร็จ ซึ่ง ผู้ประธานเพิ่นผู้ที่ดำเนินการสร้างก็คือคุณแม่อรวรรณทำบุญ เพิ่นมาจากต่างจังหวัด นะเพิ่นเป็นอยากมาร่วมเนี่ย ได้มาสร้างพระธาตุอรหันต์แปดทิศเก้ายอดพ่อญาติแม่โยมดังที่พ่อญาติแม่โยมเห็นอยู่ทางด้านอุโบสถนะเพิ่นกำลังเริ่มสร้าง ซึ่งใส่ สิบเอ็ดล้านพ่อญาติ เออใส่มาสิบเอ็ดล้านฉะนั้นก็มารวมบุญรวมกุศลในการหลังจากที่เพิ่นสร้างเสร็จเรียบร้อยอันนี้ก็ขอแจ้งบอกข่าวบอกบุญบอกกุศลให้
ชาวบ้านร่วมทำสังฆทานใหญ่ที่วัด งานมหาสังฆทานเยอะมาก ขอให้มีความสุข ในเดือนนี้ ปีหาบุญร่วมกับครอบครัว ความรู้สึกที่ดี กับข้าวกับปลาเยอะแยะไปหมด แต่ไม่มี กับข้าวมา อยู่กรุงเทพไม่เคยเจออย่างนี้นะ
ก็ได้เห็นว่า ญาติโยมหลายๆหมู่บ้านก็ได้ร่วมเฮ็ด ร่วมในที่นั้น พิธียินดี และอนุโมทนาที่ สืบต่อพระพุทธศาสนา